สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเดอะมูนและวันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟัง นั่นก็คือชื่อเรื่องว่า From Dusk Till Dawn เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสองพี่น้องตระกูลเก็กโคสองอาชญากรจอมวายร้ายที่โด่งดังไปทั่วเมือง เขาก่อเหตุลักพาตัวบาทหลวงและก็ลูกทั้งสองคน พร้อมกับออกเดินทางมุ่งหน้าไปที่ใต้ เพื่อหาที่กบดานในบาร์แห่งหนึ่ง บริเวณพื้นที่ชายแดนเม็กซิโก แต่เมื่อเขาไปถึงที่นั่นกลับกลายเป็นว่าบาร์แห่งนั้นน่ะมีแต่ผีดูดเลือดทำให้พวกเขาต้องงัดทุกอย่างที่หาได้มาต่อกรกับเหล่าปีศาจพวกนั้น และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด เรื่องราวเริ่มต้นมาที่ชนบทแถบชายแดนเม็กซิโกในอำเภอสแตนลีย์จอดรถที่ร้านเหล้าแห่งหนึ่ง เขาทักทายผู้จัดการร้านอย่างสนิทสนม ก่อนจะบ่นว่าวันนี้เป็นวันที่แย่สำหรับเขา เขาท้องเสียแถมอากาศเนี่ยก็ร้อนขึ้นด้วย จากนั้นก็ถามผู้จัดการร้านว่าได้ฟังข่าวอาชญากรรมหรือเปล่า ข่าวเนี่ยก็รายงานว่ามีสองโจรพี่น้องช่วยแหกคุก และก็ไปปล้นธนาคาร เพราะมันน่ะฆ่าตำรวจและก็พลเรือนมากมาย และก็พากันลักพาตัวเจ้าหน้าที่ธนาคารไปด้วย คิดว่ามันคงจะพยายามหาทางหนีข้ามชายแดนไปเม็กซิโกอยู่นายอำเภอเนี่ยก็ยังบอกด้วยว่าถ้าโจรสองพี่น้องมาเจอเขายังไงก็ไม่รอดแน่ พอพูดจบนายอำเภอเนี่ยก็ไปเข้าห้องน้ำไม่นานนักพวกโจรสองพี่น้องก็ปรากฏตัวขึ้นมา ซึ่งที่จริงแล้วพวกเขาเนี่ยแอบอยู่ในร้านมาตั้งนานแล้ว ริชชี่โจรคนน้องก็บอกว่าจะฆ่าผู้จัดการร้านเพราะเห็นเขาส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ แต่ว่าเซตโจรที่เป็นพี่เนี่ยก็แย้งขึ้นมาว่าไม่เห็นด้วยเพราะผู้จัดการร้านยังไม่ทำอะไรเลยริชชี่นั่นแหละที่คิดไปเอง ไม่นานนักนายอำเภอก็ออกมาจากห้องน้ำและก็ให้ผู้จัดการคิดเงินค่าเหล้าในตอนนั้นริชชี่ก็ตัดสินใจยิงนายอำเภอทิ้ง แล้วก็ยิงผู้จัดการด้วยเซตเนี่ยก็เลยด่าว่าเขาทำเกินกว่าเหตุ และตอนนี้เราควรต้องหนีไปแล้ว แต่ว่าริชชี่เนี่ยก็ยังยืนเถียงว่าเขานั้นไม่ผิดอยู่ดี ซึ่งก็ทำให้ผู้จัดการใช้โอกาสยิงสวนทำให้กระสุนไปโดนที่มือริชชี่จนทะลุ ส่วนทางฝั่งของเซตเนี่ยก็ไปหลบหลังแผงขายยากระดาษชำระ เขาหยิบทิชชู่มาหนึ่งม้วนแล้วก็จุดไฟ จากนั้นก็สั่งให้ริชชี่ยิงขวดเหล้าบนแคชเชียร์ซะ เมื่อขวดเหล้าแตกเซตเนี่ยก็ปากระดาษทิชชู่ใส่แคชเชียร์ทำให้ไฟนั้นลุกไหม้ผู้จัดการจนตายคาที่ และพวกเขาเนี่ยก็หนีออกมาก่อนที่ร้านจะระเบิด จนสองพี่น้องนะขับรถไปที่ดิวท็อปโมเตลซึ่งก็เป็นสถานที่รกร้างห่างไกลผู้คน พวกเขาขอห้องพักห้องหนึ่งก่อนจะเปิดกระโปรงแล้วก็ลากตัวประกันเข้ามาในห้อง ซึ่งหญิงสาวคนนั้นก็คือพนักงานธนาคารที่มีชื่อว่ากลอเรีย เซธเนี่ยก็บอกกลอเรียว่าเขาจะไม่ฆ่าเธอหรอกตราบใดที่เธอน่ะทำตามที่เขาสั่ง ห้ามส่งเสียงร้อง ห้ามพูดจนเขาจะบอก และหากคิดจะหนีแล้วก็เขาจะยิงเธอซะ สิ่งที่เธอต้องทำก็คือช่วยให้พวกเขาน่ะข้ามชายแดนไป เพื่อจะพบกับคนที่มีชื่อว่าคาร์ลอสพ่อค้ายาผู้ที่มีอิทธิพลในท้องถิ่น คาร์ลอสนั้นจะช่วยหาที่ลี้ภัยให้ แล้วเขากับน้องชายก็จะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ไม่ต้องหลบซ่อนๆอีกต่อไป หากได้เจอกับคาร์ลอสแล้วเขาจะปล่อยเธอเป็นอิสระอย่างแน่นอน จากนั้นเซธก็บอกให้ริชชี่นะเฝ้ากลอเรียไว้ ส่วนเขาจะไปสำรวจพื้นที่โดยรอบ แต่พอเซธออกไปริชชี่นะก็เกิดอาการหื่น เขาก็เลยเรียกเธอมานั่งดูทีวีด้วยกัน และภาพก็ตัดมาที่ครอบครัวของสาธุคุณจาคอบ ซึ่งก็มีลูกในอุปการะสองคนก็คือเคทและก็สกอต ทั้ง3คนนะก็นั่งกินข้าวด้วยกัน และก็คุยเกี่ยวกับแผนจะไปเที่ยวที่เม็กซิโก จาคอบนะบอกว่าจะหาที่พักแถวชายแดนสักคืน แม้สกอตจะบอกกับจาคอบว่าสามารถนอนในรถได้ แต่ว่าจาคอบเนี่ยก็ยังคงจะยืนยันว่าอยากจะนอนบนเตียงสักครั้ง เพราะว่านอนบนรถนะมันไม่ค่อยหลับ จากนั้นเคทเนี่ยก็ถามจาคอบว่าทำไมถึงเลือกเป็นบาทหลวง จาคอบเนี่ยก็หมดศรัทธาในพระเจ้าไปแล้วหรือเปล่า เขาก็เลยบอกว่าเขาน่ะศรัทธาในพระเจ้า แต่ไม่ได้รักพระเจ้าเท่ากับเมียตัวเอง หลังจากที่เมียเขาตายเขาก็ถามตัวเองทุกวันว่าจะอุทิศตัวเพื่อพระเจ้าทำไม ในเมื่อสุดท้ายแล้วพระเจ้าเนี่ยก็พรากคนที่เรารักไปอยู่ดี กลับมาที่ทางฝั่งของเซตหลังจากที่เขาสำรวจพื้นที่เขาก็กลับมาในห้อง แล้วก็เห็นว่ากลอเรียเนี่ยถูกขืนใจแล้วก็ฆ่าไปแล้วทำให้เขาในหัวเสียอย่างมาก เขาก็เลยด่าริชชี่ว่าทำผิดจรรยาบรรณโจร ถึงเขาจะไม่ใช่คนดีแต่ว่าเขาไม่ใช่คนโรคจิตที่ไม่ได้มีเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ อีกอย่างหนึ่งตอนนี้พวกเขานั้นไม่เหลืออะไรไปต่อรองกับตำรวจแล้ว ซึ่งก็ทำให้ริชชี่รู้สึกผิดเป็นอย่างมาก พร้อมกับร้องไห้ขอโทษเซตกลับมาทางฝั่งของจาคอบเขาพาลูกๆมาพักที่ดิวดรอปโมเตล และโจรสองพี่น้องนั้นก็บุกเข้ามาในห้อง พวกโจรใช้ปืนขู่แล้วก็บอกให้จาคอบไปส่งที่เม็กซิโก แต่ว่าต้องพาเด็กๆไปด้วย เนื่องจากเซตกลัวว่าจาคอบจะเล่นตุกติกว่าแล้วทุกคนก็พากันขึ้นรถของจาคอบเพื่อจะไปทางเข้าประตูเม็กซิโก ระหว่างทางเซตก็ค้นกระเป๋าของจาคอบและก็ทำให้เขาได้รู้ว่าจาคอบเนี่ยเคยเป็นบาทหลวงมาก่อน เซตก็บอกว่าทำไมถึงออกจากคริสตจักร แต่อีกฝ่ายก็บอกว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัว ส่วนทางฝั่งของริชชี่นั้นก็แต่มองเคทแบบหึงกระหาย ผ่านไปได้ไม่นานรถเนี่ยก็จอดที่ด่านตรวจ ตำรวจเนี่ยก็เลยเข้ามาตรวจค้นรถ เซตกับริชชี่เนี่ยก็เลยไปซ่อนในห้องน้ำพร้อมกับลากตัวของเคทเป็นตัวประกันไปด้วย เซตก็บอกกับริชชี่ว่าห้ามทำอะไรบ้าๆไม่อย่างนั้นแล้วก็โดนจับแน่ ทางฝั่งของริชชี่เนี่ยก็รู้สึกน้อยใจว่าเซตหาว่าเขาบ้า ริชชี่เนี่ยก็เลยบ่นไม่หยุด เซตเนี่ยก็เลยชกหน้าเขาจนสลบ ต่อมาเซตเนี่ยก็อุ้มร่างไร้สติของเขานำมาหลบหลังบ้านอาบน้ำ และก็ให้เคทเนี่ยแซงว่าเขาเนี่ยกำลังฉี่อยู่ พอตำรวจมาเห็นเธอก็ทำเป็นเขิน และก็บอกให้เขาน่ะปิดประตู ซึ่งนั่นก็ทำให้พวกเขาเนี่ยผ่านด่านตรวจไปได้ และก็เข้าไปยังเม็กซิโกสำเร็จ ต่อมาเซตก็บอกให้จาคอบน่ะจอดรถที่บาร์เปลื้องผ้าที่มีชื่อว่าทิตตี้ทวิสตี้ที่เปิดตั้งแต่เย็นยันเช้า เขาน่ะบอกว่าตอนนี้จาคอบกับลูกๆน่ะปลอดภัยแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้เป็นอิสระ เขาขอให้จาคอบอยู่เป็นเพื่อนจนถึงเช้าของอีกวันหนึ่งก่อน พอเขาได้เจอกับคาร์ลอสเขาจะปล่อยจาคอบไป เซตเนี่ยก็เลยบอกว่าคืนนี้เขาจะเลี้ยงเหล้าและก็อยากให้สนุกกันเต็มที่ก่อนจะแยกย้ายกัน จากนั้นก็พากันเข้าไปในบาร์ แต่ทว่าผู้จัดการร้านที่มายืนเชียร์แขกเนี่ยก็ดันแซวเคทเป็นโสเพณี เซตกับริชชี่ก็เลยกระทืบเขาจนสลบ พอเข้าไปข้างในก็ได้พบกับสาวเปลื้องผ้าที่ออกมาเต้นยั่วยวนพร้อมกับชายฉกรรจ์มากมาย พวกเขาเดินไปสั่งเหล้ากับบาร์เทนเดอร์ แต่บาร์เทนเดอร์เนี่ยก็ดันเรียกการ์ดมาลากตัวพวกเขาออกไป เพราะว่าที่นี่ต้อนรับแค่นักบิดกับสิงห์รถบรรทุกเท่านั้น เซตก็ไม่ยอมและก็คิดจะต่อยกับการ์ด จาคอบก็กลัวจะเกิดเหตุที่รุนแรงขึ้น ก็เลยออกตัวว่าเขานั้นเป็นสิงห์รถบรรทุก เขานั้นเป็นพวกขับรถบ้านเที่ยวไปทั่วเมือง บาร์เทนเดอร์เนี่ยก็เลยยอมให้เขากินเหล้า จากนั้นพวกริชชี่เนี่ยก็พาทุกคนมาเลี้ยงเหล้า พอดื่มกันสักพักไฟในร้านเนี่ยก็ดับลง และบาร์เทนเดอร์เนี่ยก็กระโดดขึ้นเวที เขาแนะนำให้แขกในร้านรู้จักกับผู้หญิงชั่วร้ายที่สุดในโลก เธอคนนี้ก็คือตัวท็อปของร้านที่มีชื่อว่าซาตานิโก ซาตานิโกเต้นยั่วยวนทุกคนในร้านจนไม่สามารถจะละสายตาได้ เธอตรงมาหาริชชี่ก่อนจะเอาเท้าเนี่ยแหย่ปาก จากนั้นเนี่ยก็รินเหล้าผ่านหัวเข่าให้มันไหลเข้าไปในปากของริชชี่ และสุดท้ายโชว์เนี่ยก็จบลง เมื่อโชว์จบผู้จัดการเนี่ยก็ปิดประตูร้าน เขาบอกกับพนักงานว่าถูกเซตกับริชชี่เนี่ยกระทืบ และเขาก็จะแก้แค้น จากนั้นก็ต่อสู้กัน แต่โจรพี่น้องที่มีปืนเนี่ยสามารถฆ่าพวกเขาได้อย่างง่ายดาย อย่างไรก็ตามการต่อสู้ก็ทำให้แผลเดิมของริชชี่เนี่ยฉีก และเลือดของเขาก็ไหลไม่หยุด ซึ่งมันก็กระตุ้นให้ซาตานิโก้เนี่ยเกิดอาการหิว เธอเนี่ยก็เลยกลายร่างเป็นผีดิบและกระโดดกัดคอของริชชี่จนตายคาที่ ส่วนผู้จัดการและก็คนถูกยิงเนี่ยก็ฟื้นขึ้นมากลายเป็นผีดิบ เช่นเดียวกับสาวเปลื้องผ้าและก็นักดนตรีที่เป็นผีดิบเหมือนกัน พวกผีดิบเนี่ยก็ไล่กัดกินแขกในร้านเหล้าอย่างบ้าคลั่ง ส่วนทางฝั่งของซันตานิโก้เธอเนี่ยก็ทำร้ายเซต เธอเหยียบหน้าอกของเขาแล้วก็บอกว่าจะทำให้เขากลายเป็นทาสของเธอตลอดกาล แต่ว่าเซตเนี่ยก็ไหวตัวทัน เขาก็เลยยิงโคภรรยาให้ตกลงมาแทงเธอจนตาย สรุปแล้วคนที่รอดมาได้เนี่ยก็มีแค่กลุ่มของเซตและก็ชายอีกสองคนที่มีชื่อว่าเซ็กซ์แมชชีนและก็ฟอร์ดซึ่งก็พอจะมีทักษะการต่อสู้อยู่บ้าง พวกเขาช่วยกำจัดผีดิบจนตายเกลี้ยง เมื่อเหตุการณ์สงบลงเซตก็มากล่าวคำลากับศพของริชชี่ แต่ว่าริชชี่เนี่ยก็ดันฟื้นขึ้นมาในร่างผีดิบเซ็กซ์แมชชีนกับฟอร์ดเนี่ยก็เลยพยายามจะฆ่าเขา แต่ว่าเซตเนี่ยก็ชักปืนขู่แล้วก็บอกว่าถ้าใครจะฆ่าน้องเขาแล้วก็เขาจะยิงกระบาลซะ จาคอบเนี่ยก็เลยเรียกสติว่าตอนนี้ริชชี่เนี่ยเป็นผีดิบแล้วไม่ใช่น้องเขาอีกต่อไป เขาก็เลยใช้ไม้เนี่ยแทงริชชี่จนทำให้เขาสลายไป ผ่านไปไม่นานทุกคนก็เริ่มได้ยินเสียงโครมครามจากหน้าประตู ซึ่งมันก็คือฝูงค้างคาวที่พยายามจะบุกเข้ามา พวกเขาก็เลยช่วยกันในการปิดประตู ทางฝั่งของเคทที่กลัวค้างคาว ก็ถอยมาหลบยืนอยู่หลังบาร์เหล้าทำให้เธอเห็นว่าพวกแขกที่ถูกกินกำลังฟื้นคืนชีพมาเพื่อจะมากินเธอ แต่ว่าเซ็กแมชชีนเนี่ยก็ช่วยเธอไว้ ทั้งคู่รู้แล้วว่าศพคนตายน่ะสามารถคืนชีพได้ ก็เลยพากันหาไม้มาแทงศพก่อนที่มันจะเปลี่ยนร่าง และในตอนนั้นเซ็กแมชชีนเนี่ยก็โดนผีดิบตัวหนึ่งกัดเข้าที่แขน แต่ว่าเขาเนี่ยก็ไม่ได้บอกใคร แค่นำเสื้อมาคลุมแล้วก็ปิดบาดแผลไว้ ทุกคนรวบรวมสติกลับคืนมา และก็พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องที่มันเกิดขึ้น โดยลงความเห็นตรงกันว่าผีดิบเหล่านี้ก็คือแวมไพร์ดูดเลือด จากนั้นก็ช่วยกันคิดหาวิธีฆ่ามัน เช่นการเอาไม้ที่เป็นลิ่มมาแทงหัวใจ กระเทียม ไม้กางเขน กระสุน แต่เท่าที่มีอยู่ก็มีแค่เศษขาโต๊ะกับไม้สนุกที่พอจะเป็นลิ่มในการฆ่ามันได้ ซึ่งการจะเข้าถึงตัวมันแล้วเอาไม้แทงเนี่ยก็อันตรายเกินไป แต่ว่าเซตก็ออกความเห็นว่าพวกเขาน่ะมีวุฒิร้ายแรงที่สุดในตอนนี้ ผู้ที่เคยเป็นสาวกของพระเจ้ามาก่อน แต่ว่าจาคอบเนี่ยก็ดันเลิกศรัทธาเพียงเพราะว่าเมียตาย พอคุยกันสักพักร่างของเซ็กแมคชีนเนี่ยก็เริ่มเป็นผีดิบ และก็เข้ามาโดดกัดฟอช เซตกับจาคอบเนี่ยก็เลยพยายามจะเข้าไปช่วย แต่ว่าก็สู้พละกำลังของผีดิบไม่ได้ ในเหตุการณ์นั้นจาคอบเนี่ยก็โดนกัดเข้าที่แขน และก็วิ่งเข้าไปในบาร์ ทางฝั่งของฟอสที่ถูกกัดเนี่ยก็โมโหมาก เขาก็เลยท้าให้ผีดิบเซ็กซ์แมคชีนเนี่ยมาสู้กัน จากนั้นก็โยนเซ็กซ์แมคชีนเนี่ยทะลุประตูทำให้ฝูงค้างคาวเนี่ยเข้ามาได้ และฟอสเนี่ยก็เปลี่ยนร่างทันที เซตเนี่ยก็เลยรีบพาเคทและก็สกอตเข้าไปหลบในห้องเก็บของ ตัดมาทางฝั่งของจาคอบ ตอนนี้เขายังไม่ตายและกำลังหาทางหนีจากฝูงค้างคาวที่ตอนนี้กลายร่างเป็นผีดิบไปแล้ว เขานำไม้เบสบอลมาไขว้กับปืนลูกซอง ให้มีลักษณะเหมือนกับไม้กางเขน และก็สวดขอต่อพระเจ้า เพื่อจะให้ผีดิบเหล่านั้นน่ะกลัว จาคอบก็ค่อยเดินถอยหลังตามเซตเข้าไปในห้องเก็บของ หลังจากกลับมารวมตัวกันได้ จาคอบนั้นก็บอกว่าอีกไม่นานเขาจะกลายเป็นผีดิบ แต่จนกว่าจะถึงตอนนั้น เขาจะกลับมาศรัทธาในพระเจ้าอีกครั้ง เขาต้องบอกว่าจะปลุกเสกให้ของทุกอย่างเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์เพื่อจะให้ทุกคนหนีไปด้วยกัน หลังจากนั้นพวกเขาก็ค้นห้องเก็บของ โดยเซตก็นำสว่านแยกปูนมาเปลี่ยนหัวเป็นลิ่มไม้ ส่วนเคทก็หยิบเอาไม้ที่มีรูปทรงคล้ายกับไม้กางเขน และสกอตก็ได้สร้างอาวุธด้วยปืนฉีดน้ำกับถุงยางอนามัยเพื่อที่มันจะกลายเป็นน้ำมนต์จากนั้นจาคอบก็ปลุกเสกอาวุธให้กับทุกคน โดยเขานั้นบอกว่าหากเขาตาย เขาก็ไม่อยากจะกลายเป็นสาวกของซาตาน ก็เลยฝากฝังให้ลูกๆน่ะฆ่าเขา ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็เขาจะปลิดชีพตัวเองซะ เขานั้นบอกว่าการฆ่าเขาน่ะมันไม่บาปหรอก เพราะเขานั้นก็เหมือนกับตายไปแล้ว สกอตกับเคทเนี่ยก็เลยสัญญาว่าจะจัดการเขาเอง จากนั้นพวกเขาเนี่ยก็เปิดประตูออกไป แล้วก็ไปตะลุมบอนกับพวกผีดิบ ต่างคนก็ต่างใช้อาวุธปราบพวกมัน และก็ในตอนนั้นจาคอบเนี่ยก็เริ่มจะกลายร่าง แต่ว่าสกอตก็ลังเลไม่กล้าฆ่าเขา จาคอบเนี่ยก็เลยกัดสกอตเข้าที่แขนทำให้สกอตน่ะไร้ทางเลือก เขาก็เลยนำถุงยางน้ำมนต์น่ะฟาดใส่หน้าจาคอบจนตาย ก่อนที่สกอตจะถูกผีดิบตัวอื่นรุมกิน สกอตก็เลยขอร้องให้เคทนะฆ่าเขาซะ เพราะว่าเขาไม่อยากจะกลายเป็นผีดิบ เธอก็เลยจัดการสังหารเขา และก็ในขณะที่จำนวนของผีดิบไม่ได้มีวี่แววจะลดลงเลย แถมสมาชิกในกลุ่มน่ะก็เหลือแค่2คน เคทเนี่ยก็เลยไปรวมตัวกันท่ามกลางผีดิบที่ยืนรายล้อมอยู่ ก่อนที่เธอจะเสนอว่าให้ยิงตัวตายไปเลย แต่ว่าเซธก็บอกว่าอย่าเพิ่งสิ้นหวัง เขาเลยไปเห็นว่าพระอาทิตย์เนี่ยกำลังเริ่มขึ้นแล้ว และผีดิบมันก็กลัวแสงสว่างด้วย ก็เลยบอกให้เคนน่ะยิงผนังในร้านให้เป็นรู ซึ่งมันเนี่ยก็ได้ผล ไม่นานคาร์ลอสก็มาถึงที่บาร์ เซธเนี่ยก็เลยบอกให้คาร์ลอสพังประตูเข้ามา คาร์ลอสก็เลยให้ลูกน้องน่ะพังประตู และแสงอาทิตย์ที่สาดส่องเข้ามาน่ะก็สะท้อนกับลูกบอลดิสโก้ทำให้เกิดเป็นระเบิดแสงที่ฆ่าเหล่าผีดิบจนหมดเกลี้ยง สุดท้ายเซธกับเคทเนี่ยก็สามารถหนีออกมาได้ พร้อมกับชกหน้าคาร์ลอสไปหนึ่งที เขาโทษคาร์ลอสว่านัดเจอกันที่ไหนก็ได้ แต่ไม่ควรจะเป็นที่นี่ เพราะบาร์แห่งนี้ทำให้ริชชี่รวมถึงครอบครัวของเคทน่ะตายกันหมด คาร์ลอสก็เลยให้เหตุผลว่าที่นัดมาบาร์นี้ก็เพราะว่ามันอยู่ในที่เปลี่ยว ไม่มีทางที่ตำรวจจะเข้ามาอย่างแน่นอน อีกอย่างหนึ่งเขาก็ไม่คิดว่าจะมีแวมไพร์อยู่ที่นี่ จากนั้นเซธเนี่ยก็เลยเสนอเงินส่วนแบ่งให้กับคาร์ลอส 25%เพื่อจะขอที่ลี้ภัย หลังจากตกลงกันได้เคทที่ไม่เหลือใครแล้วเนี่ยก็จะขอตามเซธไปด้วย แต่ว่าอีกฝ่ายก็บอกว่าเธอควรจะกลับไปที่อเมริกาซะ เพราะเขาเองก็ไม่ใช่คนดีสักเท่าไหร่ และเขาก็ไม่อยากจะให้เธอมาพัวพันกับชีวิตเลวแหลกของเขาด้วย จากนั้นเซธก็ขับรถตามคาร์ลอสไป ส่วนทางฝั่งของเคทก็นั่งทำหน้าเซ็ง และก็ขับรถกลับไปที่อเมริกา ก่อนที่ตัวของภาพนั้นจะฉายมุมกว้าง ที่โชว์เห็นว่าด้านล่างของบาร์เปลื้องผ้านั้นก็คือวิหารโบราณขนาดใหญ่ แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง และเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าหนังเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง ก็ลองมาคุยกันได้นะ ผมต้องบอกนะครับว่าที่จริงแล้วหนังเรื่องนี้เนี่ยมันแปลกมาก และก็สนุกมากๆด้วยเนื้อเรื่องนะครับไม่ได้เข้มข้นอะไรมากมาย แต่บรรยากาศของหนังนะครับมันทำมาได้ดีมาก เพียงแต่หนังมันเก่าไปหน่อยนะครับและเอฟเฟกต์มันก็เลยดูจะขัดหูขัดตาไปนิดหนึ่งอีกอย่างนะครับที่น่าเสียดายมากๆก็คือตัวละครซาตานิโก้เนี่ยใครๆก็รู้ว่าชื่อของนางเนี่ยล้อเลียนมาจากซาตาน และก็ดูเหมือนจะเป็นหัวหน้าของเหล่าผีดิบด้วยนะ แต่ว่าเธอเนี่ยมาไวและก็ไปไวอย่างมาก ก็เลยนึกเสียดายว่าถ้าไม่ตายเนื้อเรื่องนะครับมันน่าจะระทึกมากกว่านี้ สรุปนะครับหนังเรื่องนี้นะฮะมีทั้งความเป็น dark comedy แอคชั่น crime และก็ horror ผสมผสานกันได้อย่างลงตัวนะครับแล้วก็สนุกมากๆเรื่องหนึ่งเลย และสุดท้ายนะครับหนังเรื่องนี้ก็ทำคะแนนจากเว็บไซต์ IMDb ไปได้ 7.2 คะแนน ส่วนทางฝั่งมะเขือเน่านะครับได้ไป 64%และหากใครชอบนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อจะให้พวกเรามีกำลังใจในการทำผลงานต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน และไว้เจอกันในเรื่องต่อไปครับ ถ้าหากใครที่อยากชมสปอยมังงะ ตอนนี้อ้วนน้อยซอย2กลับมาแล้วนะครับ เป็นช่องที่จะรวบรวมมังงะสนุกๆ โหดสยองขวัญ ดิบ เถื่อน และไม่ใช่มังงะแบบที่เราเคยทำมาก่อน เพราะการ return กลับมาในครั้งนี้ มันจะเป็นอะไรที่ดีกว่าเดิม และไม่ใช่มังงะภาพขาวดำ มันคือมังงะภาพสี ที่พวกเรานั้นได้รังสรรค์กันมาอย่างเต็มที่ เพื่อจะให้เพื่อนๆและก็น้องๆนั้นได้อรรถรสในการรับชมมากขึ้น ถ้าหากใครที่เป็นสายมังงะแล้วก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง